แม่ม่วนซอยกันล่างนี่จ้ะเห็ดรวมทั้งเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดแดง
บ่แดง
พี่น้อง
ข้าวสาร
พี่น้องแม่น้องไอ้สิปรุงแล้วเด้อบัดนี้
ปรุงจ้ะไฟลุกวาบๆแล้ว บานขึ้นไฟขึ้นให้มันสุกจักหน่อย
โอ้ย
สมอยากสมอยากกินนะ ป่นเห็ดละโงกแม่นว่า
แซ่บ
จังได
แซ่บแซ่บพี่น้อง
สวัสดีตอนบ่ายๆ3 โมง 4 โมงแล้วเด้อมื้อนี้เนี่ยก่อนสิฟ้าบักใหญ่สิตกบ่มื้อนี้ แม่น้องไอ้ไปเก็บเห็ดมาหมานอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวแม่ตู้สิพามาเบิ่ง ไอ้เก็บเห็ดมาแล้วบัดนี้ก็มาให้แม่ม่วนขูดจ้า
สวัสดีจ้ะ
ขูดเห็ดขูดแล้วแล้ว
สวัสดีจ้าแม่ม่วนจ้าหลังจาก งานศพพอเที่ยงแล้ว โอ้ยเมื่อยพี่น้อง จังไดล่ะ ว่าอยากกินแกงเห็ดลูกไปเก็บมาให้กิน
แม่น้องไอ้หมานอยู่มื้อนี้พี่น้อง ม่วนขูด
พี่น้องให้กำลังใจแม่ม่วนเด้อ สิอยู่จังไดบัดนี้ บ่มีพอเที่ยงแล้ว
อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่ละ ลูกหลายคนอยู่ดอก
หลายก็
ม่วนโผดเด้อพี่น้องขูดเห็ดกัน
กำลังใจ แม่ม่วนเด้อ พี่น้องเอ้ย พอเที่ยงจากไปแล้ว สิอยู่จังไดล่ะขึ้นฮอดลาว ก็อยู่นำกันเหมาะๆแม่ๆมันมาจากไป
แม่ตู่กับ แม่ม่วนซอยกันล่างนี่จ้ะโอ้ยเห็ดตะปอล่างออกแล้วขาวงามค่ะอ่อนๆซะแล้ว นี่ก็เห็ด รวมทั้งเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดแดง เห็ดละโงกขาว เดี๋ยวรอแม่น้องไอเอาผักอีตูมาพุ่นละจังสิได้ แกง กินแรงพอดีละพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ให้มันออกสิบ่ได้แหง
สวัสดีจ้าแม่น้องอิสานบ้านดงน้อยจ้า พี่น้องว่าได้มาสวนโดนจ้า ตรงนี้ หมกบวบ ต้นหน่วยใหญ่ๆหมกบวบเนตรดาวเอาในมาให้แม่น้องไอ้ปลูกเพิ่น ตรงนี้พี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องไอ้สิพาพี่น้องเก็บผักไปกินกับป่นจ้ามื้อนี้เก็บเห็ดมาได้หลายสิ มาหาผักไปอันลวกกินกับป่น แม่เราอยากกินป่นเห็ดแม่บักบวบเนี่ยหลายคักเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องไอ้พาไปเบิ่ง บวบมีแต่หน่วยยาวๆ เนาะ เบิ่งแม่ โอ้ยบ่ได้มาสวนโดน สวนหก <laughs> เดี๋ยวแม่น้องไอ้สิได้มาทำความสะอาดอยู่ แต่ว่าบวบนี่ติ ก่อนแม่น้องไอ้พาพ่อไปหาหมอ มันหน่วยนี่บ่ทันได้เป็นหน่วยจ้ะเป็นหน่วยก็น้อยๆ กลับมาจั่งได้ว่าหน่วยยาว เดี๋ยวเบิ่งแม่ พี่น้องแย่หมดเอาโลด พุ่นน่ะ เทิงต้นอินทผลัม หน่วยเดียวก็อิ่มหมดตัวนี้แกงพ่อแจงโอ้ย หลายคัก หน่วยหนึ่ง พริกก็กำลังเป็นหน่วย แต่ว่าหญ้าขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง สิเก็บไปอัน ป่นเห็ด จีตำป่นใส่เห็ดเอาพริกสดๆจากสวนเฮานี่ แม่ หญ้า เขียก็หน่วย หลายคัก พุ่น เดี๋ยวสิเก็บไป ต้มกินกับป่นนำ เบิ่งแหน่ ได้นอคา ได้ผักอีตูได้พริกได้บักเขีย ได้บวบจ้ะทั้งยอดบวบพร้อม เอาส่ำนี้ล่ะ สิเข้าไปเฮ็ดในบ้านพุ่นล่ะพี่น้องแม่อยู่ในบ้านจ้ะ
น้องไอ้เอาเห็ดลงแกงโอ้
เห็ด พี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้ว แม่ล้างไว้ท่า
เห็ดกับพอ
โอ้สิได้เอา
เห็ดละโงก
นั่นมาใส่อยู่ ข้าวสาร พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดแต่เฮ็ดนั่น
เอา มาใส่โลด
แม่นางไอ้เก็บแต่ เห็ดที่ว่าปลอดภัยจังเอานี่ใส่พริกสด ลูกโดดน้ำบ่
ใส่โลด
ลูกโดดหลายๆ อีตู้ก็บ่อึดเด้มื้อนี้
ไปตัวเฮาบ่ได้เก็บแต่โดนแล้วเนาะเป็นอาทิตย์ล่ะ
ลงไป
ไป แกงเตาถ่านเตาฟืนเด้อมื้อนี้
พี่น้องข้าวสารแม่น้อยสิใส่ข้าวสารถ้าข้าวสารบ่แดงแสดงว่าปลอดภัยแม่นนะ <laughs> นี่ข้าวสารลงไปเห็นหลายๆเนี่ยอย่าสวรรค์นั่นเด้อข้าวสารพี่น้อง
อ่ะแม่น้องไอ้สิปรุงดอกบ่ได้บัดนี้ไฟลุกวาบๆแล้ว
ปรุงจ้ะ ปลาแดกพอน้อยซอยเดิมจัก2 ทัพพีโอ้แต่ว่าใส่หลายบ่ได้เด้พี่น้อง แกงเห็ดนี่มันเข้มเร็วมันว่า อันนัวๆแม่น้องไอ้สิบ่ใส่เกลือดอก ผงชูรส น้อย น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาลงไป เกลือใส่ จักนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าแกงเห็ดมันเค็มเร็วจ้ะ นี่ละขึ้นไฟขึ้นให้มันสุกจักหน่อย
โอ้ยปวดบัวๆแล้วพี่น้องบัดนี้ว่ามันสิ โอ้ย หอมห่วยๆแล้วเนาะเห็ด
ซิมเบิ่งกันนะพี่น้องคือหอมแท้
ทั้งเห็ด ไข่ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ด
เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดปวกจ้ะ หวาน จ่วยเลย
แซ่บแล้วสิเอา
สุดท้าย แซ่บแล้ว
อ๋อไปตู้
ใส่ไปตู้ ใส่ไปตู้ลงไป แซ่บคักปะนี่ แกงเป็นยางย่วยย่วยหวานจ่วยๆคักเป็นหยังดอกพี่น้อง หอมห่วยๆพี่น้อง หอมห่วยหอมไปตู้ พี่น้องแกงเห็ด โอ้ยเห็ดละโงกเห็ดอันปวก เห็ดปวกก็มีเด้นี่เห็ดอันตะขอเห็ดนั่นหวานคักเป็นหยังดอก
อ้าววันนี้สุกแล้วแม่น้องไอสิ เอาไปเท
ไป ได้เวลาแล้ว ใส่หม้อใหญ่ๆเลยเด้
โอ้
หน่อย
หลายอยู่ตัวนี้
กินจุใจเลยสมแม่อยาก
อืม
แม่ม่วนอยากโอ้ยไปเก็บเห็ด เอาได้หลายๆในเด้อพอซั่นดอกหมู่เขาได้บางพอเฮ็ดเสียงมาเก็บน้ำติเออถ้าอยากให้อันอีแม่ได้กินซั่นดอก
เราอยากนั่นดอกหนึ่ง เราอยากให้กินอีหลีแล้ว
ไม่เปลี่ยน
เอาอย่างบ่ได้กิน
มันจะแซ่บครับ
ได้ผู้เดียวแหม ได้เห็ดละโงกอยู่ผู้เดียวแหม
อืม
ป่นเห็ดอันป่นเห็ดละโงกอัน
เจ้าได้เห็ด
ป่นเห็ดละโงกมันจังแถว
สิป่นเห็ดละโงกติ
น้องไอ้ลวก บักบวบเด้อเนี่ย นั่งลวก ปลา แซ่บ
แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดเพาะเห็ดละโงก
แม่ แม่ค่ะ
เห็ดปวกคนนี้มื้อนี้หมานคัก
แม่สิกินบ่ หาหยังล่ะ
แล้ว แม่ม่วนบ่ได้กินพะนะเพิ่นว่า
เห็ด แม่สามตักเห็ด
ตักเห็ดเดี๋ยวว่าแกงเห็ด
เห็ดเพาะคือหลายแขะ
เห็ดเพาะเห็ดปวก
เห็ดคือตัก
เทิงบ้านป่น เทิงซุป
ตักหลายแท้
ย่านบ่อิ่มเนาะ
เอาปน
ย่านบ่อิ่ม เนาะ นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
รุนเด้
สิไม่กินเด้อ
มานั่งพี่มานั่งพี่
ไปนั่งก็น้อง
ตึงตึง
<laughs> น้องเอว่าพี่น้อง
ไป
ซุป
ยา
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาแนวกินเฮา
อันนี้มันเกาะ แม่ตัวนี้เกาะ
มีซุปเห็ดจ้ะ
เนี่ย
ซุปเห็ดละโงกเห็ดไข่ นี่ก็แกงเห็ดเพาะเห็ดละโงก ปากินกับลวกผักเด้อจ้ะ
เห็ดละงู
แดงนี่
เห็ดละงู
แซ่บๆนำกันกินแลงนำกันเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็มีแจกอีหลอกอีก อันหยังนี่ทางนี้ ปิ้งอึ่งโอ้ปิ้งอึ่งก็เป็นตาแซ่บคือกัน
ปิ้งอึ่งขัวลาบ
อันนั้นขวด
อ๋อ ก็สิมากินนำ
กินไหม
แม่ม่วนยายนวลน้องเอวา
แต่ว่ากินไปเอาไป
เอว่ากิน
กินแลงนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอาบ่วงสดกิน อย่างนี้เราก็ทำละมันจะ
กดน้ำ
ชิมมันกันนะ
แซ่บจ้ะ
บ่ต้อง
สมอยากสมอยากกินแล้ว
เอาใหญ่ปานนั้นมันฮ้อน
อยากกินแต่แกงเห็ดพอเห็ดพออยู่นั่นป่นเห็ดละโงกแม่ม่วนว่า
แซ่บ
จั่งใด
แซ่บแซ่บพี่น้องยกโปเลย มาเด้อ
สมหีอยากอยู่ติ
สมอยาก
นี่พออ่อนๆเสียเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมากินข้าวอยู่เฮียน น้ำแม่น้ำ
ต้องเฮียนเด้อมื้อนี้
แม่นวลมื้อนี้
เอาจ้ะ
แกงเห็ด
ข้าวแรงกินแกงเห็ดจ้ะ
แม่น้องไอเป็นผู้ไปเก็บ
ว่าได้เมียแล้วพี่น้อง
แม่น้องไผ่ข้าไปวัน
แม่น้องไอไปเก็บ มาสู่มากิน
มาตุ่มลูกมาตุ่มมาห้อม แน่ก็อยู่บ่ได้เลยผู้เดียว
มาได้ขึ้นนอนเฮียนบ่คือพี่น้องแม่น้องไอ ผู้ใดอยู่เฮียนให้ปานนั้นน้องไอว่า ปิดไว้หั่นแหละสนอก
แม่ตก
กลับมาอยู่ที่ละน้องไอ้
เป็นหยังดอก ว่ามันรักษาอยู่
บอกน้องไอไม่บอก
พระคุณผ่านล่ะเพิ่นตั้ง เรือ ยกเพิ่นมาไว้หน้าประตู เฝ้าไว้ เด้อสนอก
นั่นแม่ตู่ไปเก็บเอาเสียผ้ายืนองค์นี่
นี่เพิ่นสิเสียงแล้วก็ลูกเต้าก็สิมาห้อง นอนนำ นี่นอนก็มานอนเป็นหมู่
แม่นวลก็มาเป็นหมู่
ยายนวลกับเอว่า
มากินแกงเห็ดนำกันเด้อทุก
เรื่อง
คน
ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ ยังรับไปดีแล้ว
ขอบคุณทุกคนล่ะจ้ะที่เข้ามา
มาไปแบบบ่ได้ห่วงจ้ะ
เป็นกำลังใจให้ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ ผู้อยู่ไกลก็ส่งกำลังแรงใจมาให้
บอกไปบอกมากินข้าวกับแช่นเด็ดไปกิน คือหอดแล้ว
เบิ่งหมาสิหอน ยันหมาหอน
ยาน
กินเสียใจเบิ่งหนังแล้ว
เอา แอมลอกกัน
แม่
ไปกินข้าวกันถอยอย่าเบาเรื่องเล่าเถอะ
แล้ว
เบามามันกินข้าวก็ได้
ไปกินเห็ดมันๆเด้อพอ มันๆ
มาละเอาบัวป่ะ
ไหนว่าไม่กิน
เขาจำเจ้าเขากินเขาจักเดียว ว่ามันเรียนไปซื้อกิน
คุยเอาอย่างนี้หน่อย
กินแต่
เด้อสำลี
คุยเอา
บอกกัน สิเมียบอกว่าสิล่ะปันใดจะมาอีกละปีหน้านะว่า บัดนั่นละพ่อก็ขึ้นมา พอเสีย เนี่ยเจียงเสียแล้วก็กลับมา
บ่าวแอว่าบ่ทันได้ซอยจูกับไอ้อยู่กันนะไอ้คิมแหม
กลับมาใหม่เด้อติ แล้วกลับแล้ว อันที่เธอได้
อยู่เยอรมันล่ะไปแล้ว
ไปแล้วติ
ไปฮอดแล้ว แกงเห็ดขอแกงเห็ดละโงก ทั้งเห็ดปวกสองดอกพี่น้อง แซ่บค่ะ มาเด้อจ้ะ จังใดก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่กำลังแรงใจที่ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่ม่วนจ้ะ ลูกๆก็ได้มากินข้าวนำมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องผู้ที่มางานพอเสี่ยงเด้อจ้ะอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ ประเทศนอกอยู่เมืองไทยก็ขอบคุณสมองที่บอนจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
นอนมันทั้งคืน
จ้าจ้า